วันหยุดทั้งทีต้องหากับแกล้มสักหน่อย รังผึ้งนี่แหละเด็ด อุ้ย กูอยากได้กับแกล้มไม่ใช่แผลเป็น <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้อ้วน มึงนี่โดนผึ้งต่อยจนเป็นลายจุดเหมือนเสื้อฮาวายเลยวะ อย่าขำดิ เอ็งลองไปโดนเองบ้างดิ งั้นพาไปเลย เดี๋ยวกูจะโชว์วิชาตีผึ้งขั้นเทพให้ดู ขั้นเทพ มึงจะตีผึ้งยังไงวะ ง่ายมาก แปลงร่างไอรอนเสือ <laughs> พวกเอ็งต่อยกูเหมือนตอกตะปูลงหม้อทอดไร้น้ำมัน <laughs> วิบวิบวิบ วันนี้เรามีเมนูผึ้งย่างเป็นกับแกล้ม พร้อมกิน พร้อมเฮฮา กลางวันกูเป็นชาวนา กลางคืนกูเป็นเชฟกับแกล้ม <laughs> โอเค วันนี้ถึงคิวเมนูเทพ เป็ดปักกิ่ง
โอ้ย กว่าจะได้กินเป็ดปักกิ่งคืนนี้ กูก็ต้องเป็นชาวนาก่อนนี่แหละ เพื่อนบ้านคนอื่นเขาเข้าครัวตอนบ่าย แต่กูนี่ลงนาก่อนเลย <laughs> กูควบสองตำแหน่ง เกษตรกรบวกเชฟระดับจักรวาล
โอ้ย หาฟืนทีนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเว้ย กูเนี่ยจะเป็นเชฟหรือนายพรานป่าเนี่ย
อ้าว เป็ดจ๋า ลงสปาไปโลด แต่มันคือสระว่ายน้ำห้าดาวของสายย่าง
ฮ่าฮ่าฮ่า ขั้นแรก ถอนขนให้เกลี้ยง เห็นไหม ขนปลิวเป็นหิมะเลย <laughs> ขั้นสอง หมักเครื่องเทศ ซอสซีอิ๊ว น้ำผึ้ง ขิง กระเทียม โอ้โห กลิ่นหอมจนกบหลังบ้านยังร้อง <laughs> อย่าร้องดิ เดี๋ยวกูราดซอสให้ จะได้เป็นเมนูเป็ดมีความสุข โอ้ย กูหิวแล้วเว้ย เร็วๆ หน่อยอ้วน ใจเย็นๆ ศิลปะต้องใช้เวลา ฮ่า มาแล้ว เป็ดปักกิ่ง หนังกรอบ เนื้อฉ่ำ น้ำราดเข้มข้น
โอ้ย แค่ได้กลิ่นเป็ดปักกิ่งจากปลายทุ่ง กูก็แทบจะกลายร่างเป็นเทอร์โบเสือแล้วโว้ย
พร้อมดริงก์ เปิดวงได้ ดื่ม กิน เร็วๆ เก็บให้หมด เดี๋ยวเมียกูมาเจอวงแตก <laughs> กินเหมือนโจร แต่ล้างเหมือนลูกเขย ขอบใจเพื่อนรัก อย่างน้อยคืนนี้กูก็ไม่โดนเมียฟาดหัวแล้ว <laughs> แต่ถ้าเธอรู้ว่าเรากินกับแกล้มหมดตู้ กูไม่ช่วยนะ <laughs>